ก็เดี๋ยวใน part นี้ผมจะมาทำฟาร์มแล้วก็มาทำเป็นโต๊ะ enchant นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผมได้อัดไปแล้วนะ แต่ว่าผมต้องมานั่งพากย์ทีหลังเพราะว่าผมลืมเปิดไมค์อัดนั่นเอง ผมพูดไปตั้งนาน ก็ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับก็คือเป็นฟาร์ม skeleton นะครับ ที่ผมแบบเปลี่ยนจาก cobblestone นะเป็นกระจกเพื่อที่จะให้แบบอ่า skeleton ลงมานะ เพราะว่าผมอยากให้แบบเห็นชัดไง ข้างบนที่วางเป็น cobblestone ก็เพราะว่าแดดนะครับ เดี๋ยวเรา skeleton มาเดี๋ยวจะให้ดู นี่ skeleton ขึ้นมาแล้ว พอขึ้นมานะครับ ก็จะหล่นลงไปข้างล่างนะ แล้วก็จะเหลือหนึ่งหัวใจนะครับ ซึ่งเราสามารถใช้หมัดตีตายได้นั่นเอง นี่ก็จะประมาณนี้เลยที่ผมไปทำมานอกรอบ แล้วก็ถางแบบพื้นที่หญ้าออกไปนะครับ ให้มันโล่งๆนิดนึงนะ แบบหญ้าพวกนี้ก็ไม่มีแล้วเพราะว่าผมเอาออกหมดแล้วนั่นเองไปเดี๋ยวเราไปนอนกันดีกว่า เดี๋ยวเช้านี้นะครับ เราจะไปตัดไม้กันนะครับ เพื่อที่จะเอามาทำเป็นชั้นหนังสือนั่นเอง แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปตัดตรงป่าตรงนู้น แล้วสิ่งที่ผมอยากได้ก็คือ อยากได้ไม้ taiga ด้วยนะครับ มันคือไม้ต้น spruce ใช่ไหม น่าจะเป็นต้น spruce แหละนู่นอ่ะ ผมก็จำไม่ได้นะครับว่าเป็นไม้ชื่ออะไรนะ โอเคเดี๋ยวผมจะตัดไม้แถวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะตัดเป็นไม้พวกไม้โอ๊กไปนะ เพราะว่าเดี๋ยวไม้ spruce ผมจะเอาไว้สร้างบ้านนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าไม้ spruce นั้นจะสร้างบ้านได้สวยมากๆเลยนะ แล้วข้างหน้านะครับ เราก็จะเจอเป็นประตู Nether นั่นเอง ประตู Nether ร้าง เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในกล่องจะมีอะไรหรือเปล่า อาจจะมีของดีก็ได้ครับไม่รู้ อยากได้แอปเปิลทองอ่ะ ถ้ามีแอปเปิลทองก็จะดีมากเลยนะ ไปะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ผมก็จะเน้นตัดต้นไม้สั้นนะครับ เพราะว่าต้นยาวผมไม่ค่อยอยากตัดเท่าไหร่ เหมือนว่าแบบเดี๋ยวมันเยอะเกินอ่ะ แบบเราตัดไม่หมดไง เพราะมันสูงด้วยแหละ ใช่ ไหนดูซิว่าจะได้อะไร อ๋อของดีๆโหได้เศษทองแล้วก็เป็นกางเกงแล้วก็ flint นะ เดี๋ยว obsidian มาขุดทีหลังแล้วกัน มาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำโต๊ะ enchant กันได้เลย อย่างแรกก็คือต้องทำเป็นกระดาษก่อนนั่นเอง ผมว่าน่าจะพอมั้งพวก sugar cane อะแต่หนังสัตว์อะผมไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะ เพราะว่ามันมีแค่สี่สิบอันเอง ในหนังสัตว์อยู่ไหนนะ นี่โอเค มา สมุดทำยังไงนะ ทำแบบนี้ โอเค ได้มาทั้งหมด สี่สิบเอ็ด เล่มจะพอหรือเปล่า ดูซิ ชั้นหนังสือ อยู่ไหนเนี่ย อืม เอาโอเค อยู่นี่ ได้ทั้งหมด สิบสาม อันเองเหรอ อืม ไม่น่าพอนะ ไม่พอ ไม่พอจริงๆ ชั้นหนังสือ แล้วก็อย่าลืมทำโต๊ะ enchant ด้วย โอเค ได้แล้วโต๊ะ enchant แต่ว่าเราต้องไปหาหนังสัตว์เพิ่มนะครับ เพื่อที่จะเอามาทำชั้นหนังสือนะ ชั้นหนังสือเราไม่พอจริงๆอ่ะ ขาดอีกประมาณ หกอันนะอืม หกอัน ห้าอัน น่าจะพอ หกอัน ห้าอันนี่แหละ จำไม่ได้ เดี๋ยวผมจะวางพวก อ่า โต๊ะ enchant ไว้ตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราวาง สามคูณสาม กันเลย แล้วก็วางข้างบนแล้วก็ ขาดอีกห้าอันนั่นเองโอเค เดาไม่ผิดนะครับประมาณห้าอันเดี๋ยวค่อยไปหามาแล้วกัน แต่ขอนอนก่อนแล้วกันนะเพราะว่ามันจะมืดแล้วนั่นเองตอนนี้นะครับเราก็ได้ชั้นหนังสืออีกห้าอันแล้วนะเพราะว่าผมไปหาหนังมานั่นเองซึ่งผมได้ตัดฉากนี้ออกไปนะครับเพราะว่า มันหานานมากๆเลยนะแบบวัวแทบไม่มีเลยอ่ะโอเคเดี๋ยวเราวางชั้นหนังสือแล้วก็ enchant กันเลยโอ้ย unbreaking ว่ะ pickaxe แล้วถ้าเป็น shovel ล่ะ shovel ได้ unbreaking เหมือนกันถ้าเป็นดาบได้เป็นอะไร อันนี้คือ enchant ใหม่หรือเปล่าไม่รู้นะครับดาบเนี่ยเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่า enchant อะไรนะได้เป็น enchant ใหม่มั้งไม่เคยเห็นเหมือนกัน นี่เราไปเอา lapis มา enchant ดีกว่า อยากได้เอ่อ fortune สามขอ fortune สามเลยได้ไหม pickaxe ขอ fortune สามเถอะมาเดี๋ยวเราดูซิว่า เราจะได้ fortune สามหรือเปล่าสำหรับ pickaxe เรา หรืออาจจะได้แค่ unbreaking กับ efficiency fortune fortune โหได้แค่ efficiency กับ unbreaking อ่ะ อันนี้ล่ะ โอ้โหนี้ก็เหมือนกัน ถ้าเป็นขวานล่ะ ขวานได้ unbreaking ถ้าเป็นดาบล่ะ ดาบได้ enchant ใหม่เลย enchant อะไรอ่ะ โอเค เดี๋ยวขอคิดก่อนแล้วกันว่าจะ enchant อะไรดีนะ ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้ไปคิดมาแล้วนะว่าจะ enchant ขวานก่อนนะครับ แล้วก็จะ enchant ดาบนะ โอเค ขวานได้ efficiency กับ unbreaking แล้วดาบล่ะ ได้อะไร หูยได้ sharpness โอ้ยถือว่าดีนะหูย sharpness knockback แล้วก็ unbreaking เยี่ยมเลย โหดีนะเราไม่ enchant ดาบก่อน โอเค ตอนนี้เลเวลแล้วก็เหลือ ยี่สิบแปด นะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ โอ้โห lag โอ้โห lag shovel ใหม่ทำ lag อะ แล้วสามารถปั๊มเวลได้เรื่อยๆนะ เพราะว่าเรามีฟาร์ม skeleton อยู่นั่นเอง นี่ก็เป็นสภาพของ shovel ที่ enchant efficiency นะ โคตรเร็ว ขุดโคตรเร็ว เดี๋ยวผมขอตัวไปถางพื้นที่ตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อให้พื้นที่มันเรียบเท่ากันนะ โอเค เดี๋ยวตัดไปทีนึง let's go ตอนนี้ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนั่นเอง เหลือแค่นี้แค่นิดเดียวนะ โอเค สองบล็อกเรียบร้อย นี่นะครับก็เป็นที่ผมได้ถางไปนะโห แบบ ขุดโคตรจะเร็วเลย shovel เดี๋ยวเราไปนอนกันก่อนดีกว่า มาเช้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเช้านี้เราจะทำเป็นเอ่อทำเป็นแปลงผักแล้วกัน โอเค เราทำเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ H R E เหรอ เขาเรียกว่า โฮ โฮหรือเปล่าไม่รู้อะมันอ่านว่าอะไรก็ไม่รู้อะ โอเค เดี๋ยวเราไปทำแปลงผักกันดีกว่า เดี๋ยวหาผักก่อน อ๋อ มันฝรั่งอยู่ไหน มันฝรั่ง อ๋อ อยู่ไหนเนี่ย โอ้ ไม่มีอ่ะ มันฝรั่ง จำได้นะมีมันฝรั่งอยู่ โอเค อยู่นี่ โห ตาถั่ว มองไม่เห็นนะครับ เมื่อกี้ เดี๋ยวเราไปทำกันดีกว่า เราทำตรงนี้นะครับ หลังบ้านนั่นเอง เดี๋ยวทำเป็นตรงนี้เลย เพราะว่าพื้นที่ว่างอยู่ นี่ก็เป็นดินที่ยังเก็บไม่หมด ก็เดี๋ยวปล่อยให้เขารีไปเลยนะครับ ตอนนี้ผมจะมาทำฟาร์มละ เดี๋ยวทำตรงนี้เลยละกัน มาขุดดินนะครับ หนึ่งบล็อก แล้วก็วางน้ำไป แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค แล้วก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ประมาณนี้นะครับ สำหรับแปลงผักขนาดย่อมๆของเรา แล้วก็เดี๋ยวพรวนดินไปจนกว่าจะเสร็จเลยละกัน พรวนดินก็แบบเป็นบล็อกสี่บล็อกนะครับ ที่เราได้ทำการขุดออกมานั่นเอง ไม่ใช่ขุดดิ พรวนดิน เออ แล้วก็ทำกรอบไว้ให้แล้วแหละ สี่คูณสี่นั่นน่ะ นี่ก็ชิวๆนะครับ สำหรับการทำฟาร์ม ซึ่งผมจะทำแบบนี้ด้วยนะครับ ก็คือต่อบล็อกขึ้นมานะ แล้วก็จะขุดบล็อกออกไป ที่จะปักท็อตนั่นเองแบบให้มันสว่างๆนะครับ ก็คือ อ่า แปลงผักตอนคืนก็ต้องการแสงไฟนะครับ เพื่อการเจริญเติบโตนะ ซึ่งมันต้องใช้แสงไฟจริงๆ นี่ bone meal ของเราโคตรจะเยอะ แล้วก็ทุบ แล้วก็ปลูก แล้วก็ทุบ แล้วก็ปลูก แล้วก็ เอาเฮ้ย ไม่ใช่ ปลูก ใส่ปุ๋ย เอาคลิกไม่ได้ เอา เอาจะบอกนะว่าต้องเป็นมือเปล่าอ่ะ เอาเฮ้ย เดี๋ยว ต้องเป็นมือเปล่าเหรอ โอเค นี่ไงได้ละ ปลูกแล้วก็ใส่ปุ๋ย แล้วก็ปลูกแล้วก็ใส่ปุ๋ยนะครับ <laughs> ก็คือชิลมากเลย เพราะเรามี bone meal แบบ unlimited นั่นเอง เดี๋ยวเราทำการปลูกข้าวกันแล้วกัน โอเค ก็ข้าวเดี๋ยวก็ปล่อยให้โตเองเลยนะครับ ไม่ได้แบบอะไรมาก แบบพวกแครอทพวก potato นะครับ ถ้าเราแบบอยากได้ผลผลิตเยอะจริงๆ แล้วก็ใช้ bone meal ได้นะ เพราะว่าเราสามารถเอาไปแลก emerald กับ เอ็น พี ซี ได้นั่นเอง สำหรับ potato กับแครอทนั่นเอง โอเค นี่แล้วก็ นี่ทุบ ใส่ปุ๋ยทุบ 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 ใส่ปุ๋ยแล้วก็ทุบ ก็แบบชิวๆอ่ะ อืม เพราะว่าเรามีปุ๋ยตลอด พื้นที่ว่างก็ใส่ไปเลยสำหรับ potato ผมก็พูดไปตั้งนานก็ว่าอยู่ทำไมมันไม่มีเสียงผม <laughs> ผมลืมเปิดไมค์ โอ้ชีตใช่นะครับ แล้วผมก็เพิ่งรู้ตัว แล้วที่พูดไปก่อนหน้านี้ละเฮ้ย ผมลืมอัดเตาไม่เป็นไรนะครับ ผมพูดไปซะเยอะเลย ก็คือตามคลิปเลยครับ เพราะว่าผมไปตัดไม้มาแล้วก็มาทำที่ enchant แล้วก็มา enchant แล้วก็ถางที่ตรงนี้ เหมือนในคลิปเลย ผมก็ว่าอยู่ทำไมไมค์มันไม่ขึ้นหลอดไมค์มันไม่ขึ้นให้ผม โอเค ก็นี่ก็เป็นฟาร์มของเรา ซึ่งผมก็ได้ให้ดูแล้วใช่ไหมว่า bone meal ของผมเอาไว้ทำแบบนี้ นี่นี่นี่แล้วก็นี่ แล้วถ้าเป็น Fortune นะครับ ผมบอกมาเลยนะครับว่า มันจะดีกว่านี้มากๆเลยนะ มันจะทำให้เราแบบมีแบบมีผักเยอะมาก แต่ว่าค่อยฟาร์มนอกรอบนะครับผม ตอนนี้สิ่งที่ผมอยากทำต่อไปก็คือ ตอนนี้สิ่งที่ผมอยากทำต่อไปนะครับ ก็คือแบบจะทำเป็นไอ้นี่ สิ่งที่ผมอยากทำต่อไปนะครับก็คือผมอยากจับวิลเลจเจอร์มาแบบอันนี้นะ มาหาสมุด enchant โอเค เรามีไม้แล้วใช่ไหม แล้วก็เอามา craft เลย ผมจะ craft เป็นรั้วนะครับ โอเคครับมา แล้วก็รั้ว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  craft มาเลยสี่สิบอัน น่าจะพอ เน้นเก่าด้วย แล้วก็ขนแกะ ขนแกะ อ่าไม่มีขนแกะ โอเค สองอัน ใส่เลย นี่แล้วก็ได้พรมมาแล้ว เอาเฮ้ย เอาติดมาทำไมเนี่ย เก็บเลย เดี๋ยวเข้าไปฟาร์มนอกรอบนะครับ สำหรับฟาร์มข้าวนั่นเอง แต่ว่าเราก็ได้ละ ฟาร์มข้าว เดี๋ยวผมจะขังวิลเลจเจอร์นะครับ เพื่อที่จะให้ไม่ให้เขาหนีนะ แล้วก็เพื่อรักษาเขาไว้ด้วยแบบ เดี๋ยวซอมบี้มาฆ่าเขาอะไรประมาณนี้ ผมต้องรักษาชีวิตวิลเลจเจอร์ไว้ ผมมาจุดศูนย์กลางตรงนี้เลยไหม เดี๋ยวจุดศูนย์กลางตรงนี้เลย มา ขัง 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 แล้วก็เดี๋ยวตัวนี้ก็ทุบออก ทุบออกเลย ว่าเราจะใช้พื้นที่ตรงนี้ จะมืดอีกแล้วเหรอ โอ้โห จะมืดไวมาก เข้ามาชุมนุมอะไรกันก็ไม่รู้เนี่ย วิลเลจเจอร์ ชุมนุมปรึกษาอะไรกัน โอ้โหโอ้โห เต็มเลย ขอนะครับ ขอนะครับ ขออนุญาตลือนะครับ จริงๆมันต้องใหญ่กว่านี้นะ ทุกคนเตรียมเข้าบ้านนอนกันหมดแล้ว เฮ้ย ไม่เข้าบ้านก็จะโดนขัง ไม่ต้องเข้าหรอก อยู่นี่แหละ เฮ้ย เข้าไป เรียบร้อย ไม่ต้องเข้าหรอก เพราะว่าลีลาไม่ยอมเข้าเอง จริงๆพื้นที่มันต้องใหญ่กว่านี้นะ เพราะว่าต้องมีที่วางเตียงให้วิลเลจเจอร์ด้วย แต่แบบ อืม พื้นที่มันมีจำกัด เดี๋ยวเราค่อยย้ายแล้วกัน ผมอยากอนุรักษ์เขาไว้ก่อน ผมขอทุบเตียงเขาซี โอเค ขอเตียงหน่อย มาวางนี่เลย แล้วก็บ้านหลังนี้ อุ้ย โกเลมเข้ามาได้ไงอ่ะ อ๋อ ทำไมโกเลมเข้ามาได้อ่ะ เฮ้ย ทำไมโกเลมเข้าไปในบ้านหลังน้อยได้วะ พื้นที่มันเล็กมากเลยนะ แบบมีจำกัดมาก เดี๋ยวเราค่อยเคลียร์ ค่อยขยายนอกรอบ อ๋อ ทำไมต้องมายืนออด้วยเนี่ย เออละฮะ แล้วเตียงมันหายแล้วมันกลับมาในเมาส์เฉยเลย ห่อ ห่อ โอเค นี่มันก็ได้ประมาณนี้ละ เดี๋ยวที่เหลือก็อาจจะอนุรักษ์ไว้ ประมาณนี้ โอเค ไปเดี๋ยวเรากลับบ้านกัน โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงประมาณนี้นะครับ ก็ผมขออภัยจริงๆนะครับ ที่ต้นคลิปผมลืมเปิดไมค์อัดจริงๆ ผมก็เลย ต้องได้แบบได้อัดแค่นิดเดียวนะครับที่พูดนะ ก็ part นี้ก็เราก็ได้ฟาร์มข้าว แล้วก็ได้ที่ enchant แล้วก็ขัง เอ็น พี ซี เพื่อที่จะ หาสมุด enchant ต่อไปนะครับผม เดี๋ยว part หน้าก็ ผมจะไปบุก Nether กัน แล้วก็จะ enchant พวกชุดเกราะอะไรดีๆด้วย โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันครับ